เคยได้ยินเรื่องการค้าแข่งไหมคะ เราจะเห็นว่าข้อกำหนดในสัญญาจ้างเนี่ย เวลาที่มีการว่าจ้างงานกันเนี่ย มันจะมีข้อข้อหนึ่ง เขาเรียกย่อๆกันเนี่ยว่าข้อการห้ามค้าแข่ง เหมือนสมมติว่าเวลาที่เราเนี่ยไปทำงานที่ไหนก็ตาม แล้วเวลาที่เราเลิกจากที่นั่นไปแล้วเนี่ย หรือว่ายุติสัญญาจ้าง ถูกไล่ออก ออกจากงานหรืออะไรก็ตาม แล้วเขาห้ามให้เราไปทำงานที่นั่นที่นี่สองปีในธุรกิจลักษณะที่มันเป็นแบบเดียวกัน ทราบไหมคะว่าเราสามารถบังคับแบบนั้นได้จริงหรือไม่ วันนี้ขอยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของข้อที่บอกว่าเป็นการค้าแข่งนี่แหละ บางทีเวลาเรากำหนดไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เนื่องจากว่ากฎหมายแรงงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกฎหมายที่สังคมประเพณีหรือแม้แต่ศาลเนี่ยเขามองว่ามันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน ทีนี้เนี่ยการที่เราไปจำกัดสิทธิ์ของลูกจ้างมากเกินไปเนี่ยบางทีกฎหมายเขามองว่าลูกจ้างเนี่ยคือผู้น้อย การที่เขาเรียนมาด้านไหนด้านหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยเขาก็จะสามารถทำงานได้แค่ด้านนั้นๆ การที่เราไปจำกัดเขาว่าห้ามไปเป็นลูกจ้าง ห้ามไปเปิดธุรกิจ ห้ามชวนเพื่อนร่วมงานไป ห้ามไปเป็นที่ปรึกษา ห้ามอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่มีลักษณะเดียวกันเนี่ย ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม เป็นการจำกัดทางเดินทางทำมาหาได้ของลูกจ้างมากเกินไป ข้อสัญญาพวกนี้ค่ะ อาจจะถูกมองว่าเป็นข้อสัญญาไม่เป็นธรรมได้ กรณีที่เกิดเหตุขึ้น แล้วเราพยายามจะบังคับตามข้อที่เราวางไว้ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะใช้ไม่ได้ ศาลอาจจะตีตกแล้วทำให้เราไม่สามารถที่จะไปบังคับเรียกร้องอะไรเอากับลูกจ้างได้ คนที่เป็นนายจ้างเนี่ยเราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร สมมติกรณีที่เรามีข้อนี้ขึ้นมาค่ะ นายจ้างบางที่ไม่ได้แปลว่าจะต้องใช้ทุกกรณี ถ้าออกกันด้วยดีไม่ได้มีอะไร บางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ที่ตัวเองมีในข้อนี้ เขาอาจจะแค่ใช้กับบางคน ทีเนี้ยจะใช้กับบางคนใช้อย่างไร เขียนอย่างไรให้ใช้ได้นะคะ หนึ่งเลยเนี่ยเราต้องมองก่อนว่า กิจการของเรามันเป็นกิจการทั่วไปหรือว่าเป็นกิจการโดยเฉพาะนะคะ เราอาจจะต้องดูนิดนึงบางทีเนี่ยเราอาจจะจำกัดเป็นพื้นที่ได้ เช่นแบบบางหัวเมืองที่มันสำคัญจริงๆ อย่างบางธุรกิจอะค่ะมันเป็นการแข่งขันกันโดยตรง เราอาจจะกำหนดเขตได้ กรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต กาญจนบุรี หรืออะไรที่มันเป็นหัวเมืองสำคัญ แล้วก็มีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน เช่น หนึ่งปี สองปี แบบนี้อาจจะพอไปได้ โดยให้เหตุผลได้ค่ะว่ามันมี โน้ตฮาว มันมีหลายๆอย่างที่ลูกจ้างเวลาเข้ามาทำงานแล้วเขาได้รับทราบไป ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ แต่เรื่องของการค้าแข่งเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือนกับเรื่องของการรักษาข้อมูลความลับ อันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะคะ แต่วันนี้คือจะนำเสนอในมุมของการห้ามค้าแข่งก่อน เขียนอย่างไรให้ใช้ได้นะคะ แล้วก็การที่ลูกจ้างบางทีเนี่ยจะได้ทราบสิทธิ์ของตนเองด้วยว่าเวลาที่เราถูกจำกัดสิทธิ์มากเกินไปเนี่ยเราเราเราเรียกร้องได้ กับบางทีลูกจ้างที่คิดว่าตัวเองเนี่ยรู้สิทธิ์ของตัวเองมากเกินไป นายจ้างก็จะได้ทราบได้ด้วยค่ะ ว่าเราต้องทำอย่างไรกับลูกจ้างหัวหมอค่ะ